อ่าสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการแต่งลิ่มครับ แต่งลิ่มใส่ใส่กับประกับตัวนี้ทำไมทำไมต้องแต่งเพราะว่าตัวตัวลิ่มตัวลิ่มตัวนี้ที่จะใส่เพลาเครื่องเนี่ยมันประมาณ หุ่นครึ่ง หุ่นครึ่งแต่ว่าตัวประกับเนี่ยจะไม่ถึง จะเกือบเกือบหุ่นครึ่ง อันนี้ประกับเจ็ดหุ่นนะครับรูก็จะประมาณ ใกล้ๆหุ่นครึ่งนิดนึง ยังไม่ได้ สังเกตว่า ยังไม่ได้ เราก็ต้องเช็ดเช็ดทางด้านข้างนี้ ในส่วนที่จะในส่วนที่จะมาเข้ากับร่องริมนี้ เพราะอีกอีกครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ใน อีกครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ในเพลาเครื่อง อีกครึ่งหนึ่งจะจะเข้ามาจะเข้ามาในร่องประกับ เดี๋ยวเราก็ทำการ แต่ง เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเช็ดข้างๆไปทีละหน่อย เราก็จะเช็ดข้างๆออกข้างละนิดเดียวพอ แล้วก็คอยเอาเวอร์เนียร์วัดดูว่ามัน เช็ดข้างๆ เดี๋ยวเราเช็ดทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาให้มัน เท่าๆกัน แล้วก็ ลองเอาเวอร์เนียร์ มาวัดดูเรื่อยๆ ถ้าใกล้เคียงก็ลองเอาไปใส่ดูได้ เพราะว่าเราจะใส่แบบ ฟิตๆหน่อยครับ แบบ ตอกๆนิดๆอ่ามันจะได้แบบว่าคับพอดี จะได้ไม่หลวม ซ้ายขวาครับเท่าเท่ากันให้เท่ากันทั้งสองด้าน เราก็ค่อยเช็คไป เรื่อยๆครับ แล้วก็ค่อยๆเอาเวอร์เนียร์มาวัดเรื่อยๆ ถ้าใกล้เคียงหรือโอเคแล้วก็เอาไปลองในเพลาอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน